ซึ่งตัวนั้นรำคาญโอ้โหขาป้อมเลยวะเอาดิเอาดิเอาดิได้ไหมได้ไหมเอ้ยหลิงหลิงแตกหลิงแตกหลิงแตกรอบที่สอง <laughs> เปรี้ยงนี่คาโตต้องเอาไอ้ตัวนี้เอาตัวนี้ออร่าออร่าน่ารำคาญหนี เอาละครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมในคลิปนี้ผมมาเล่นไซคลอปครับผม ไซคลอปตอนนี้ผมบอกเลยว่าก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าจับมาเล่นนะทั้งไต่ rank ครับผมแล้วก็เอามาเล่นป่าเล่นอะไรได้เนาะในหลายๆตำแหน่งนะครับผมหลายตำแหน่งก็คือมันก็มีสองตำแหน่งอะมีกลางกับป่าแหละ <laughs> คือตัวมันอะมี damage ที่แรงมากๆครับผมไซคลอปเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมเห็นหลายคนก็เอามาเล่นนะเพราะว่ามันเล่นง่ายครับผม skill ก็มี skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งเราจะโยนดาบ lightsaber ไปเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงคือมันปล่อยลูกพลังไปอ่านาฬิกานาฬิกาทรายใช่ปะเออประมาณนั้นแหละ เฮ้ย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  รูบี้ครับรูบี้รูบี้ รูบี้ยืนกลางครับผม แล้วก็มีไอออโรรานะครับผม ซึ่งตัวนั้นรำคาญโอ้โหขาป้อมเลยวะเอาดิเอาดิเอาดิได้ไหมได้ไหมเอ้ยต้องแบบนี้สิครับผม <laughs> skill สองของไซคลอปนะครับผมมันจะเป็น skill ที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีลูกพลังอ้อมตัวไอ้ลูกพลังอ้อมตัวเราเนี่ยมันจะโจมตีศัตรูที่เราตีแล้วก็อ่าศัตรูที่เป็นแบบมันตีเราอะไรเงี้ยเออประมาณนี้แหละนะครับมันตีเป้าหมายครับ รัวๆเลยนี่นี่อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย แต่อย่าไปกดตอนเพื่อนตีนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บนี่ไป ถ้าเพื่อนตี creep อยู่เราวิ่งเข้าไปใกล้ creep ที่เพื่อนตีเนี่ยมันก็โจมตี creep ที่เพื่อนตีนะผมเอาไปเอามาเราลัด creep เพื่อนนะ <laughs> ใช้ skill นี้กดเข้ากดออกนะครับ skill สำคัญเลย skill สองครับผม เป็น skill ที่แบบมันจะไหลได้ครับ ไหลทำ damage แรงมาก ulti เอาไว้ล็อกครับผม ulti เอาไว้ล็อกนะไว้ลูกพลังเอาไปล็อกนะผม โหดมากครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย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 หลิงหลิงครับผมเจอหลิงด้วย ก็จะยากๆหน่อยนะครับผมเราเจอหลิงนะตัวล้วงนะครับถ้า skill เอ้ยถ้าเป็นไปไปตรงข้ามมีฮีโร่ตัวล้วงนี่มันลำบากนะลำบากนิดนึงในการเล่นต้องเลี้ยงตัวเองไปเรื่อยจนได้ของครับผม คือถ้ามันได้ของเนี่ยมันแรงจัดๆเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนึกว่าจอเฮดถ้าจอเฮดได้เมื่อกี้ดึงเข้ามาโยนมาหาเราก็เรียบร้อยครับผม เสร็จบักกล้องด้องเลยนะจะบอกให้ วนวนวนเท่านั้น มันต้องมาแถวเต่าครับผมเนี่ยมาแถวเต่าตรงนี้อะไรเงี้ย จากเลนล่างจากเลนบนอยู่อย่างเงี้ยครับผม จนกว่าเต่าจะไปเกิดข้างบนเนาะ โอเค โอเคโอเคระวัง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 นะจ๊ะระวังนะจ๊ะ อ่า มาทำอะไรไม่รู้โหแต่ละคนนี้มาแท็กคลิปเลนแบบอืมคลิปเลนกูนี่ยับเลย <laughs> ไม่ได้กงได้เกิดกันเลยทีเดียวเชียวนะ วิ่งมากันได้เฉยก็ได้ไม่ต้องแท็กคลิปครับผม เดี๋ยว mage เดี๋ยว mage ไม่ได้ของไม่ได้เงินนะ มาแล้วออโรราครับผมตัวกวนอ้าวนี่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 เอาเอาดิ สักตัวสักตัวจะเข้ามาสักตัวจะเข้ามาออโรราปล่อย skill แล้วผม เราอ้อมหลังอ้อมหลังอุ้ยไม่มี mana เล่นเลยทุกคน เล่นไม่ได้ จะช่วยยังไงดีวะ โยน skill ไปปุ๊บหนึ่งทีอะแค่นี้แหละ ถอยยาวๆถอยยาวๆจอเฮดถอยยาวๆ มันเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้อะ เอาอีกโอ้โหเอาคุ้มจริงๆมอสครบยิงเรายิงเราเออมอสครบยิงเราครับ คือถ้ามอสครบยิงเราก็คือเพื่อนเราก็รอดนะผม เขาเรียกว่าการเบี่ยงเบนความสนใจ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค มันเอาเต่าแล้วเนาะ ดืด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 ไม่ได้เต่า เข้ากันไม่ทันแตกกันยับเลยนี่นี่ล็อกล็อกหลิงหลิงแตกหลิงแตกหลิงแตกรอบที่สอง <laughs> ต้องเป็นแบบนี้สิจ๊ะ เออโอ้โห ulti ออร่า ulti ไปแล้วครับผม เอ้ยเอ้ยคาโตคาโตคาโตกัดคาโตกัดโดนโดนเปรี้ยงคาโตต้องเจอแบบเบิร์ดเบิร์ดน้องรู้จักไหมเคยฟังไหมเบิร์ดเบิร์ดนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะจ๊ะ กลับบ้านจ้ะ <laughs> กลับมาครับมาดูเลนให้เพื่อนครับผมมาดูเลนแล้วเราก็พยายามเช็คปุ้มเช็คอะไรด้วยนะเดี๋ยวเราดูก่อนนะจะเช็คยังไงดีวะ <laughs> ศัตรูก็ไม่อยู่ครับผม รูบี้มันก็ขยันอยู่เลนนี้ซะด้วยนะ ไม่คิดจะไปเลนอื่นเลยนะ เฮ้ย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 มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับผมกด skill สองวิ่งตามเข้าไปครับผม ล็อกในตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่งเรียบร้อยล็อกไหนวะไม่โดนเอาเอานี่ก็ได้นี่ก็ได้เอ้ยแตกเออได้อยู่ไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เฮ้ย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 ลูบี้ลูบี้ลูบี้มันดึงไหมวะดึงไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลิงมาหลิงมาหลิงมา ulti ก็จะมาแล้วด้วย เฮ้ยช่างมันเถอะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาเอาเอามอสครบมอสครบจะเข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะ พร้อมบวกเสมอนะจ๊ะรู้จักไหมเนี่ยนักเลงฝั่งทน <laughs> ทนไม่ไหวไงไม่ใช่ทนอะไรทนไม่ไหวจริงๆ เออเออ เราต้องเคลียร์เลนก่อนนะตอนนี้เรา ผมจำเป็นต้องโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วล็อกล็อกล็อกไปล็อกไปหนึ่งทีไอ้มัน ulti มามัน ulti มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอย โอเคโอเคโอเคต้องกลับแล้วแหละคงไม่ไหว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเตาก่อนเตากัน ประตูไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ครับตอนนี้เรารู้สึกว่ามีความแบบเกมนำนิดๆละ <laughs> เกมนำนิดๆด้วยนะ มาแล้วจ้าจะเจอกันหน่อยไหมล่ะจ้า ไหน เอ้ยเอ้ยกันเล่นตรงนั้นเลยเหรอนี่เอาไอ้ตัวนี้เอาตัวนี้ออร่าออร่าน่ารำคาญหนีเรียบร้อยก็ flicker ใส่ไปเลย <laughs> ออร่ามัน ulti ไปแล้วไงเออเฮ้ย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 อะไรวิบแวบวิบแวบอะไรวิบแวบวิบแวบ ผมรำคาญแค่ตอนนี้ตอนนี้ช่วงนี้คือออร่านี่คนเล่นเยอะมากครับผมออร่านี่ เล่นเป็นนี่คือแบบน่ารำคาญมาก ต้องเก็บมันก่อนครับตัวซีซีครับซีซีมันหนาเตอะ ไหน ข้างล่างก็เออไม่มีอะไรตรงกลางก็มีอยู่ เฮ้ยลิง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  ulti ลิง ulti นี้ ulti นี้เว้ย เออออโรราโดนล็อกโดนล็อกอะไรอะไรยิงไปยิงไปไม่เข้าไม่เข้าหลอกล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เข้าก็แตกสิจ๊ะ โอเคครับผมเดี๋ยว เออเคลียร์ไปโอเคเคลียร์ไปเคลียร์ไปมีใครหลุดไหมมีใครหลุดไหมหลิงหลุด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 เอาหลิงไหมเอาหลิงไหมกด skill สองไปล็อกแล้วล็อกแล้วได้ไหมได้ไหมโอ้โหเอาทุก skill จริงๆเลยแม่งดีให้ได้เฮ้ยไม่ถึงไม่ทันไม่ทันขาสั้นไปหน่อยน้อง อย่าให้ได้ต่อขานะไม่งั้นวิ่งใส่เลยนะเมื่อกี้นะ เฮ้ยขาสั้นกันไปหน่อยเฮ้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 ยออโรราออโรราเขาจะกอดป้อมแล้วนะ ไม่มี ulti เฮ้ยเฮ้ยพ่นพ่นใส่พ่นใส่พ่นใส่ครับพ่นใส่พ่นคืนพ่นใส่พ่นคืนเฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูบี้มารูบี้มามันจะดึงนะดึงนะ โยนไปดิโยนไป ข้างล่างครับข้างล่างดูดิข้างล่างมีอะไรเกิดขึ้นไหมตรงนี้เต่าตรงนี้อะไรจะเกิดด้วยนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวเข้าปะทะนะเออรูบี้รูบี้เอ้ยเอ้ยเกือบโดนโอ้โหโอ้ยลิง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 ไอ้เจ้าก็จะไปเจ้าชอบไปเจ้าชอบไปให้เอ้ยโย่ชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ล็อกไว้ก่อนครับผม รักหลอกจริงหยอกเล่นไม่มีอะไรหรอกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมเกือบได้โหเฮ้ยอ้อมอ้อมตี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  เฮ้ย ไม่ได้สักตัวเลยแบบแต่ละตัวนี่มันล่อใจเหลือเกินนะยายเอ๋ ไม่ได้ว่าไม่ได้ โอ้ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อลิสเทลิสลาได้เทลิสลาได้น่าเสียดายน่าเสียดายนี่ฟิกเอาคืน <laughs> มอสโคป ต้องโดนแล้วมอสโคป ถึงโดนอย่างนี้เลยจะบอกให้ ปูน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  <laughs> ไปครับผมเออตอนนี้ก็คือแบบ ulti ก็อีกสิบกว่าวิเออไม่ถึงสิบวิละแป๊บเดียว ulti เร็วนะ ulti เร็วครับล็อกเลยครับ แต่ลิงอ่ะลิงโดนล็อกทำอะไรต่อไม่ได้นอกจาก ulti ถ้าไม่มี ulti ก็คือคุณเตรียมรับมอบอ่ะ <laughs> เฮ้ยลิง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  ulti ลิงลิงลิง ulti อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโย่ เทลิสลามึงเอาอีกแล้วนะ ไม่แบ่งกันอีกแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเคลียร์เลนต่อเรียนเคลียร์เลนต่อ ไอ้ขอซาปูน่ะ ไม่ได้ <laughs> ได้ไหม มองไม่เห็นมองไม่ทันนี่ต่อไปเป็นตัดเลือดครับผมเป็นตัดเลือดคาถาไฟครับผมตัวนี้คือโอ้โหทั้งเผานะผมแล้วก็ตัดเลือดในตัวนะบอกเลยว่าแทงก็เจ็บละลายยันขี้หักนายเฟอร์ทีเดียวจะบอกให้นะคือแบบละลายจัดๆอะไรอะไรกูล็อกเลยแล้วกันมึงบิงหนีไปสิบิงหนีไปสิ <laughs> บิงหนีไปสิ <laughs> มีเสียวสันหลังครับผมมีเสียวสันหลังเออเออต้องแบบนั้น <laughs> เออมาครับผมโอเคเราเราได้ป้อมไปแล้วครับผมเงินเราก็นำขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งละ เอา buff ได้ไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอา buff ต่อนะ เอามอสมอส เอาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เย้เย้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ข้างล่างว่ะข้างล่างว่ะมีคนจะหลอยบ้านว่ะ โอ้โหกลัวแพ้ละสิ กลัวแพ้ละสนทำไมครับผมสนทำไมเฮ้ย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 โอ้โอ้ โอ้โหไม่น่าเลยกู ไปลุยต่อครับผมจับดาบเซเบอร์พร้อมโยนใส่ทุกคนนะผม <laughs> คือดาบไม่มีไว้ฟันนะสำหรับ ไซคอบเรานะผมโยดาครับผมไม่มีไว้ไม่มีไว้ไม่ได้ฟันนะไม่ได้ฟันโยนลูกเดียวเลยลูกพี่แก ไหนไหนไหนยังไม่โผล่ใน map เลยเดี๋ยวรอก่อนนะเห็นแวบๆอยู่ อ่าหนึ่งสองสามสามตัวโอเคโอเค เพิ่งเข้านะใจเย็นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเข้าครับผมแตกไปเลยครับผมเฮ้ยอะไรอะไรอะไรนี่นี่ต่อไปเลยครับผมโอ้โหออโรราต้องโดนเต็มๆอย่างเงี้ย passive ไม่มีอะดิ passive ไม่มีต่อให้ passive มีก็เตรียมรับมอบเป็นกระสอบทรายยืนอยู่นั่นแหละ นี่ warp สวยนะ warp skin ใหม่ครับผม นี่ ปูดปูดปูด เฮ้ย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 กล้าไหมเฮ้ยมันมามันมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่อะไรครับอะไรครับต้องโดนแล้วครับนี่ต้องโดนครับผมแตกอีกหนึ่งครับผมเอามาต่อเฮ้ยป้อมตีผมป้อมตีผมเดี๋ยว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 เฮ้ยเออเข้าไปอีกเข้าไปอีกป้อมแตกป้อมแตกแตกแตกเฮ้อแตกแตกแตกไม่แตกไม่แตก มึงจะเหลือไว้ทำไมไม่แตกป้อมป้อมไม่แตกอ้าว ยิงมาแล้วมัดครบ ป้อมแตกแบบเสียวๆ โอเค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 จบแล้วจบแล้ว อ่ะเราก็ได้ดาวมาเป็นที่เรียบร้อย ตึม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 อ่าขึ้นมาครับผมนี่ขั้นสามแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหมท่ากำไข่ครับผมนี่มอดโคบเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ เอ้ยไซคอบกำไข่ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้าถ้าเกิดชอบนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับผมบ๊ายบายครับ